ภาษีเนี่ยเขาบอกให้ขายตามราคาตลาดด้วยนะไม่ใช่ขายเท่าไหร่ก็ได้เช่นบางคนบอกโอ้ยก็บาทหนึ่งขายบาทหนึ่งแล้วกันจะได้ไม่ต้องกำไรในบัญชีทำได้แต่ภาษีอ่ะเขาจะไป mark up ให้คิดเป็นราคาตลาดสินทรัพย์คือพอใช้ไปถึงจุดหนึ่งต้องตัดค่าเสื่อมหมด
ครับ
ทีนี้ค่าเสื่อมหรืออายุการใช้งานเนี่ยแต่ละสินทรัพย์ไม่เหมือนกัน
มาไปกันต่อครับ
ครับผม
กับภาษีช่างสงสัย EP ที่
8มั้ง9 8 9ช่างมัน
<laughs> จังมันแล้วกัน
เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ
นะเพราะว่าคุณดูอันไหนก่อนหลังเนี่ยไม่สำคัญ
ใช่
สำคัญว่าคุณรู้มันหรือเปล่า
ถูกต้องและสำคัญว่าดูให้ครบนะครับ
นะครับ นี่ถ้าดูไม่ครบนะครับมี playlist อยู่ข้างหลังกดดูให้ครบทุกอันนะครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่องทางไหนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถึงตอน
เออ ฮะ ครับ
EP นี้กันแล้วนะครับทุกคนวันนี้
ใช่ อัดจนเบลอ จำไม่ได้ ช่างมันครับ
รัวเกินรัวเกิน
ครับครับครับ
วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามพี่หนอมครับเกี่ยวกับเรื่องอันนี้อาจจะดูเป็นแบบ back office นิดนึง
อืม
กับการทำธุรกิจเนาะนั่นก็คือค่าเสื่อมราคา
อืม โอ้
ของอุปกรณ์ในออฟฟิศ
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นฉันซื้อ MacBook เข้ามาใหม่เอ่ยฉันซื้อเครื่องปริ้นฉันโต๊ะเก้าอี้ต่างๆรวมไปถึงอ่ะที่เราเคยคุยเรื่องรถเนาะ
ครับผม อืม อืม อืม
ค่าเสื่อมราคาของออฟฟิศนะครับผม
อืม
ถามสั้นๆเลยว่าคิดยังไง
คิดยังไงต้องถามว่าซื้ออะไรก่อน
อ่ะพื้นฐานก็เลยผมว่าทุกวันนี้ทุกที่ต้องมีคอมพิวเตอร์
อันดับแรก อ่ะคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาซื้อมาเนี่ย ไอ้คำว่าค่าเสื่อมจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องดูว่าสิ่งที่ซื้อมามันคือสินทรัพย์หรือเปล่า สินทรัพย์คือของที่เอามาใช้
เอาละ
ในธุรกิจ ที่ไม่ใช่สินค้าเอาแบบง่ายๆนะ
ใช่ ใช่
ของที่มาใช้ในธุรกิจใช้ในการทำธุรกิจที่ไม่สินค้า
อ่า อ่า
ทุกอย่างที่คุณใช้ทำการทำธุรกิจที่ไม่สินค้าที่มีอายุการใช้งาน
อืม
มากกว่าปีแล้วกัน คิดง่ายๆก่อนอันนี้มันนิยามของว่าสินทรัพย์
อืม อ่า
ทีนี้สินทรัพย์พวกอุปกรณ์ต่างๆเช่นเมื่อกี้ MacBook เนี่ย
อ่า
มันมีอายุคนซื้อ MacBook มาคงไม่ใช่ปีเดียว
อ่าถูกต้อง
โดยทั่วไปมันมีอายุการใช้งานซึ่งบางคนไม่ใช้นานมาก
ถูกต้อง แต่ถ้าใครใช้แล้วทิ้งส่งมานี่นะครับผม
ใช่ถ้าไม่ <laughs> จริง เรารุ่นใหม่ๆด้วยนะฮะก็
มาใหม่ๆเลยนะครับ
ใช่จริงๆไม่ต้องใหม่ก็ได้ M1 ก็เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วถ้าขึ้นเลข M เนี่ยมาเอ้ยพี่ซื้อมาแค่เปิดให้ลูกค้าดูงาน
โอ้
งบที่เหลือส่งมาทางนี้
ได้ครับ
นะครับรับหมดครับผม
มันเป็น ไม่อันนี้ไม่ได้ภาษีทางอันนี้ขอ แต่ว่านี่กลับมาที่ MacBook เมื่อกี้สมมติซื้อมาอายุการใช้งาน
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยอายุการใช้งานจริงๆอ่ะ
อ่า
มันอาจจะกำหนดแตกต่างกันแต่ละคนอ่ะเราอาจจะใช้บางคนอาจจะใช้หลายปีบางคนอาจจะใช้แบบนานมากๆหรือบางคนอาจจะใช้สั้นมากๆแต่ว่าไอ้คำว่าค่าเสื่อมราคาคืออายุการใช้งานถูกตัด
อ่า ครับ อืม อืม
ตัดมูลค่าของสินทรัพย์เมื่อกี้
อืม
มาเป็นอายุการใช้งานโอ้โหแม่งพูดแล้วฟังยากเอาแบบนี้ดีกว่า MacBook กี่บาท เอากลมๆ
MacBook กลมๆ30,000 บาทอ่ะ
30,000โอ้โห30,000อุ้ยคุณซื้อรุ่นแอร์สินะ
อ่าใช่ บางเบาที่สุด
เบาบางเบาที่สุดรุ่น starter
<laughs>
30,000 บาท 30,000 บาทเนี่ยโดยทั่วไปมันจะต้องคิดอายุการใช้งานซึ่งอายุการใช้งานเนี่ยมันจะมี
ครับ
pattern ของบัญชีภาษีเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะคิดกันถ้าเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ3ปี
อ่า อืม อ่า 3 ปี
อย่างเงี้ย 3ปีถ้าเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นพวกคอมพิวเตอร์เนี่ย3ปี
ใครกำหนดพี่
จริงๆกฎหมายกำหนด
โอเค
คือคนอ่ะในหลักบัญชีอ่ะเขาใช้ตาม หลักบัญชีบอกให้ใช้อายุการใช้งานจริง
อ่า
แต่ถ้าพูดว่าแบบมันขี้เกียจก็ไปอิงตามกฎหมายภาษีแล้วกัน
อ่า
เขาก็เลยจะบอกถ้าเนี่ยคอมอุปกรณ์คอมมันเสื่อมสภาพเร็วงั้นให้ตัดได้3ปี
ครับ อ่า
3 ปีที่ว่าแปลว่าอะไรแปลว่า 30,000 เมื่อกี้ที่ซื้อมาตอนซื้อมาจ่ายเงินไป
อืม
30,000เป็นสินทรัพย์
ครับผมอืม
แต่มันยังไม่เกิดค่าใช้จ่าย
อืม
ค่าเสื่อมเท่ากับค่าใช้จ่ายนั่นคือเอา 30,000 เนี่ยแบ่งตามอายุการใช้งานเมื่อกี้
ก็คือหารสาม
หาร3แต่ละปีจะมีค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าค่าเสื่อมปีละ 10,000 3 ปี
อื ม
พอครบ3ปีปั๊บเท่ากับเราใช้มูลค่ามาหมด MacBook นั้นน่ะถ้ามองจริงก็คือมันเป็นซาก
ครับ อืม
ครบ3ปีเป็นซาก
อืม
โดยทั่วไปเขาจะกำหนดราคาอยู่ที่บาทหนึ่
อืม
งก็คือเป็นแค่ซากแล้วตอนนี้ประมาณนั้นอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือจะขายต่อขายทิ้งขายอะไรที่1 บาท
ได้ก็ได้ที่1 บาทเนี่ยเป็นราคาที่มีอยู่แต่ขายจริงอ่ะขายเท่าไหร่แล้วแต่แปลว่าถ้าขายมากได้มากกว่าบาทหนึ่งเท่ากับกำไร
อ่า เท่าไหร่แล้วแต่ อ่า ก็คือจะกลายมาเป็น
ของบริษัท
รายรับ
เป็นรายรับอีก
ทั้งก้อน
ทั้งก้อนใช่และถ้ามองภาษีเนี่ยเขาบอกให้ขายตามราคาตลาดด้วยนะ
อืมอืม
ไม่ใช่ขายแค่แบบว่าเท่าไหร่ก็ได้เช่นบางคนบอกอุ้ยก็บาทหนึ่งขายบาทหนึ่งแล้วกัน
อืม
จะได้ไม่ต้องกำไรในบัญชีทำได้แต่ภาษีอ่ะเขาจะไป
อืม อืม
mark up ให้คิดเป็นราคาตลาดเพื่อไปเสียภาษี
อ่า
เขาจะไปคิดราคาเป็นราคาตามตลาดเพื่อ
จะมาบอกว่าฉันรับมาแค่1 บาท
ไม่ได้เขา
มาได้
ในมุมบัญชีทำได้แต่ในมุมภาษีขอบวกเพิ่มให้เท่ากับราคาตลาด
อืม แม่ภาษีเอาทุกเม็ดเลย
ใช่ประมาณนั้นครับดังนั้นสิ่งสำคัญเมื่อกี้กลับมาที่สินทรัพย์คือพอใช้ไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย
แหม อืม
ต้องตัดค่าเสื่อมหมด
ครับ
ทีนี้ค่าเสื่อมหรืออายุการใช้งานเนี่ยแต่ละสินทรัพย์ไม่เหมือนกัน
อ่า
แล้วเมื่อกี้คอมอ่ะเร็วหน่อยคือ3ปี
ครับ
ถ้าเป็นผู้รถ
อ่า5 ปี
รถ 5ปีใช่ไหมหรืออุปกรณ์อื่นๆเนี่ยในออฟฟิศทุกส่วนใหญ่5ปี
อืม ซึ่งเราจะสามารถเช็คจำนวนรายปีนี้ได้จากไหนพี่
ปีเนี่ยจริงๆมันจะถูกกำหนดโดยกฎหมาย
อ่า
สรรพากรอยู่แล้วมันโหถ้าบอกชื่อกฎหมายคือพระราชกฤษฎีกาฉบับที่145กูบอกไปแล้วคนจะไปดูไหมล่ะคนก็ไม่ดูอีกแต่ว่าเอาเป็นว่า
แต่คือมันระบุปีไว้หมดเลย
มันจะระบุปีหมดซึ่งคนเนี่ยชอบอิงตามหลักเกณฑ์นี้อยู่แล้วถ้าเป็นอาคารตึกอาคารเนี่ยคือ20ปี
อ่า อืม อ่า
เงี้ยเขาก็จะมีหรือว่าถ้าเป็นแบบพวกสิทธิ์การเช่าอะไรเงี้ยก็จะมี10ปีก็แล้วแต่ว่ามันเป็นสินทรัพย์อะไร
อืม
ในทางภาษีอ่ะคือคุณจะตัดมากกว่า
อืม
ได้เช่นเมื่อกี้คุณบอกว่า3ปีคือกฎหมายให้ใช่ป่ะคุณบอกว่าแม่
ครับ
MacBook ผมใช้5ปี
อืม
ขอตัดเป็น5ปีปีละ 6,000 ได้ไหมภาษีไม่ว่าแต่ภาษีไม่ให้ตัดน้อยกว่า
อืม อืม อืม
เช่นแบบปีเดียว 30,000 เลยอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ก็ต้องไปตามหลักเกณฑ์ภาษีเขาก็เลยอิงตาม
อ่า
อายุของภาษี
อีกหนึ่งข้อสงสัยเมื่อกี้เราพูดถึงการเต็มอายุการใช้งานใช่ไหม
อืม
ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยแน่นอนเป็นสายแบบอ่ะต้องใช้มือถือในการถ่าย
อืมอืม
iPhone ออกทุกปี
อืม
พี่ครับผมต้องเปลี่ยนทุกปีครับพี่
นั่นแหละ
ผมจะหักค่าเสื่อมยังไงครับ
สมมุติคุณใช้ไอ้ซื้ออะไรดีวะ15 16จะนี่มันตอนนี้15ใช่ป่ะเฮียจำไม่ทันตามไม่ทันละต่อไป 16จะออกปลายปีนี้
อ่า ใช่ 16 จะออก อ่า
คุณซื้อ15มาเท่าไหร่อ่ะขอ
กลมๆนะ
กลมๆ
45,000อ่ะ
45,000ใช้ไปปีเดียว16ออก
อืม อ่า
ถูกป่ะ
ครับ
งั้นแปลว่า 45,000 เมื่อกี้ถ้าตีอายุการใช้งานมือถือคือ5ปี
อืม
เท่ากับว่า 45,000 จะถูกตัดปีละ 9,000 นั้นถ้าคุณใช้ครบปีปั๊บ
อ่า
มูลค่าหายไป 9,000
เหลือ36,000
36,000 iPhone 15 คุณขายได้เท่าไหร่ราคาตลาด สมม
33,000อ่ะ33,000
ติถ้าขายได้ 33,000แปลว่าขาดทุนไม่มีเวลาก็คือหายไปก็จะคือเป็นขาดทุน
อืม
3,000
อ่า
อันนี้แบบหนึ่ง
อ่า
แล้วคุณก็ไปซื้อเครื่องใหม่คุณก็รับสินทรัพย์มาใหม่
อ่า อ่าแค่นี้เลย
แล้วก็ตัดค่าเสื่อมใหม่ใช่ก็คือดูว่าณวันที่คุณขายราคาหลังหักค่าเสื่อมแล้วเหลือเท่าไหร่
เออ เออ
เออ
ขอเลี้ยว trick อันนี้นิดนึงพี่ตอนรถเนี่ยใครยังไม่ดูตอนรถนะนี่เป็นตอนที่ไวรัลมากนะคุณกดลิงก์เข้าไปดู
อืม อืม อ่า ใช่ครับ
มันมี trick อย่างหนึ่งคือ leasing ใช่ป่ะที่เหมือนเป็นการเช่าซื้อ
เออ เออเออเออ
ในทางธุรกิจเนี่ยพวกอุปกรณ์ไอทีมันมีไหมพี่
เช่าได้ leasing ได้แต่ว่ามันจะไม่ได้มีประโยชน์เหมือนกับรถคือรถอ่ะมันถูกกำหนดโดยเพดานว่า
อืม
36,000เนี่ย
อ่า
มันก็เลยถูกเรื่องของ leasing จ่ายเต็ม
มันใส่เต็มแม็กได้เออ
max ว่าเป็นอย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ตามที่คุณจ่ายจริง
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยพอมันคิดแบบนี้ปั๊บอ่ะต่อให้คุณจ่ายจริงเท่าไหร่อ่ะมันแปลว่าถ้าคุณไป leasing อ่ะคุณต้องจ่ายดอก
ก็ไม่คุ้มกัน
อาจจะไม่คุ้มแล้วของบางอย่างแบบ
มันแป๊บเดียวอ่ะเออ
ไม่กี่หมื่น
อืมอืม
คุณแม่งต้องไป leasing เงี้ยมันก็ดูแบบ
ปวดหัว
มันต้องไปทำสัญญา leasing อะไรเงี้ยให้ปวดหัวส่วนใหญ่เขาก็เลยไม่ได้ทำกันอืมใช่
อ่า ซึ่งอันนี้ก็คือก็ต้องไปเช็คกันดูนะว่าแต่ละอันเนี่ยอายุของมัน
ถูก อ่า
ที่ถูกตีเฉลี่ยเท่าไหร่
ใช่ใช่
ถ้าเราไม่รู้หรือเราหาแบบไม่ได้อยากหากฎหมายบัญชีรู้ไหมพี่
เออ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยบัญชีรู้ถามบัญชีได้
ถามบัญชีได้เลยอ่า
แต่ผมยกตัวอย่างไอ้ trick เมื่อกี้นะไอ iPhone เนี่ย
อืม ครับ
ถ้าผมเป็นคุณผมจะไม่ซื้อเข้าบริษัท ผมจะซื้อชื่อคุณแล้วขอเช่าใช้
อืม เหรอ
เออ
มีแบบนั้นด้วย
ก็มีอยู่นั้นแต่ว่าเป็นรายได้ฝั่งเพราะว่ามันไม่ต้องมาขายมาอะไรให้เสียเวลา
ทำไมอ่ะ
คือทรัพย์ที่มันไม่จำเป็นเข้าบริษัทอะถ้าเช่าได้บางคนเขาเลือกเช่าเพราะมันลีน
อื ม มันทางเดียวมันไม่ต้องเออ
มันทางเดียวก็คือจ่ายค่าเช่าไปอ่ะจบสมมติเนี่ย
เออ
iPhone คุณบอกว่าโอเคผมให้บริษัทเช่าปีหนึ่ง 10,000 ซึ่งไม่
อืมอืม
make sense ด้วยนะ
อืม
ซึ่งแพงกว่าได้แพงกว่าค่าเสื่อมอีกนะเพราะค่าเสื่อมเมื่อกี้
ก็ถูก
9,000 ใช่ไหมสมมติบอกคุณบอกปีหนึ่งให้เช่า
ก็ถูก ก็ถูก
iPhone ใช้ 10,000เนี่ย
อืม ครบปีก็ไปขาย
ครบปีก็ไปขายชื่อคุณเงินคุณคุณไม่ต้องเสียภาษีอะไรอยู่แล้วมันของใช้
เออ เออ
แล้วปีต่อมาให้บริษัทเช่าอีก10,000 ก็ได้นะแต่ว่าอาจต้องไปเซตระบบดีๆอันนี้
เออ อืม
iPhone อาจเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเท่าไหร่
เออเออเออ
แต่ว่าในสินทรัพย์บางอย่างเช่นรถเงี้ยให้เช่า
อ่า
พวกอุปกรณ์ต่างๆหรือบางคนมีบ้านใช่ไหมให้บริษัทเช่าเงี้ยไม่ต้องซื้อเองก็
อืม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  อืม
อาจจะดีกว่า
อ่ามันก็เหมือนหักไปได้ทางฝั่งหนึ่งไปเลย
ใช่ก็คือมันเขาเรียกว่าอะไรมันสะดวกกว่าเวลาจะเลิกใช้
เออเออเออ
ไม่ต้องมาขายเพราะว่าเวลาขายมันจะมักจะเกิดกำไรเราต้องมาเสียภาษีอีกรอบซึ่งอาจจะไม่คุ้ม
อ่า มาปวดหัวอีก อืมอืม
โดยเฉพาะของที่มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตเช่นพวกอาคารพวกตึก
เออเออ
ส่วนใหญ่เขาจะมักจะแบบให้เช่า
อ่า
แต่ว่าของที่มันเสื่อมเงี้ยก็โอเค
อืม
พอได้แหละแต่ว่าก็อยู่ที่อายุการใช้งานอีก
อืม
อืม
ทีนี้มันอาจจะดูเป็นเรื่องบัญชีสักนิดหนึ่งนะพี่แต่ว่าขอถามแยกนิดสมมุติว่า
อืมอืม
อ่ะผมซื้อคอมมาเครื่องเดิมเลย
อืม
ในทางบัญชีเนี่ยมันจะต้องลงเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น asset ของออฟฟิศหรือเปล่า
ใช่ asset ของออฟฟิศก็คือสินทรัพย์
ก็ต้องลงไปสินทรัพย์
ใช่ ก็ต้องเป็นสินทรัพย์แล้วก็มันก็จะคาไว้อย่างนั้นอยู่จนกว่าเมื่อไหร่ก็ตามเลิกใช้
อื
ในฝั่งบัญชีมันจะมีสินทรัพย์เนี่ยอยู่
ม
แล้วในทุกปีอ่ะสินทรัพย์นี้มันก็จะถูกลดมูลค่าลงจากค่าเสื่อม
อืม
ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะลงต้องลงแบบนั้น
อืม อ่า
สิ่งสำคัญต้องขอเอกสาร
หืม
หมายว่าเวลาไปซื้อสินทรัพย์พวกนี้ซื้อของพวกนี้พยายามขอไอ้ใบกำกับภาษีเอกสารพวกนี้ด้วยนะ
เออ อ่า
มันมีผลหมดนะก็คือกลับไปที่
เออเออ
concept เดิมคือ
อืม
ทุกครั้งที่มีการซื้ออะไรพวกนี้อย่าลืมขอเอกสารชื่อบริษัทนะ
เออ
ถ้าจะเอาเข้าบริษัท
แล้วบางทีอันนี้อาจจะปลีกย่อยนิดนึงนะทุกคนนะแต่ว่าบางทีแบบซื้อของสมมติไปประกอบคอมอย่างเงี้ยผมเห็นบางที่ต้องเก็บกล่องทุกอย่างไว้หมดเลย
ก็ดีเพราะว่าเป็นหลักฐานจริงๆถ้าในมุมของธุรกิจอ่ะเขาจะให้ทำสิ่งที่เรียกว่าทะเบียนทรัพย์สินก็คือต้องทำขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างที่เป็นทรัพย์สินของบริษัท
อ่า อ่า
แล้วถ้าแบบที่เขามีระบบ control ดีๆเขาจะมีแปะเหมือนกับเป็น tag ว่าแบบ
อ่าชื่อรหัส
ชื่อรหัสให้
เออ
SKU อะไรประมาณแปะปุ๊บปุ๊บอันนี้เป็นแบบนี้เพื่อ
เออเออเออ อ่า
ให้ control ว่านี่คือทรัพย์สินบริษัท
ซึ่งอันนี้จำเป็นไหมพี่
ทำก็ดีแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าของขนาดเล็กอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีสินทรัพย์เยอะขนาดนั้นถ้าแยกออกเช่นในห้องเนี้ยทุกอย่างมันชื่อบริษัทหมดก็ไม่ต้องไปแบบ
อืม เออ เออ
แปะก็ได้
เออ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 
นอกจากว่าแบบจะตรวจนับ
อ่า
จะต้องมีการนับอะไรเงี้ยว่ากันไปแต่ว่าโดยทั่วไปมันไม่ค่อย
อ่า แต่ว่าในทางกฎหมายในทางภาษีไม่ได้มีผลขนาดนั้น
ไม่ได้มีผลแต่ต้องมีทะเบียน ทรัพย์สินเพื่อให้เช็คได้ก็คือสินทรัพย์ทุกอย่างของบริษัทมันต้องตรวจแล้วเจอเพราะมันก็กันคนแบบสมมติซอมซื้อแอร์ไม่ได้ติดออฟฟิศไปติดบ้าน
อืม อ่า อ่าอ่า
อย่างเงี้ยสมมติว่าแบบเดินเข้ามาบริษัทซอมอ้าวมีแอร์3เครื่อง
อยู่ไหนจ๊ะ
เนี่ยเงยขึ้นไปอ้าวเครื่องเดียว
เดินร้อนเชียว
ใช่อ้าวแล้วอีก2เครื่องไปไหนเงี้ยมันก็จะเกิดความ
อ่า
คำถามได้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการทำผิดเงื่อนไขของฝั่งกฎหมายภาษีไป
ก็ไปเป็นเรื่องของการที่แบบเอาไปใช้ส่วนตัวอีกอะไรอีกต่างอ๋อมันก็เป็นงูกินหางกันอยู่อย่างนี้
ใช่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  ใช่
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้ามันจะเอาที่มันจำถ้าแนะนำก็คือเอาที่เท่าที่มันจำเป็นจริงๆซื้อเข้าบริษัท
เออ แล้วเวลาซื้อเข้าบริษัทเอกสารแล้วกันพี่ที่สำคัญทางภาษีที่ต้องเก็บไว้คืออะไรบ้าง
ถ้ามีเรื่อง VAT เมื่อกี้ก็อย่าลืมใบกำกับภาษีเพราะเอา VAT ต้องเอา
อ่าหนึ่ง
VAT มาใช้ด้วย VAT ที่ซื้อต้องเอามาใช้ด้วยนั้นใบกำกับภาษีสำคัญมากๆเอกสารการจ่ายเงินทั้งหลายก็จ่ายในชื่อบริษัทนะครับถ้าซื้อในชื่อบริษัทก็ควรจ่ายในชื่อบริษัท
อ่าถูกต้อง ครับ อ่า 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 จะเป็นสลิปการโอนต่างๆเก็บไว้หมดอ่า
สลิปการโอนใช่ก็ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีอันนี้ต้องมีแล้วก็สลิปการโอนแล้วก็มาทำทะเบียนทรัพย์สิน
อืม อืม อ่า
ให้เรียบร้อย
โอเค ก็แค่นี้หลักๆอืม
แค่นี้หลักพอแล้วแล้วก็ถ้าเลิกใช้ต้องขาย
อืม
หรือถ้าไม่ขายยกไปทิ้งไปไม่ได้นะต้องทำลาย
อืม
มีสองแบบขายหรือทำลายใช่
เท่านั้นเลย
เท่านั้นเลยหายไปตัดทิ้งปั๊บเนี่ยอาจจะโดน มีปัญหานิดนึง
กรณีหายล่ะ
กรณีหายต้องไปแจ้งหาย <laughs> ต้องไปแจ้งความต้องไปทำขั้นตอน
อ่า
ให้มันพิสูจน์ว่ามันหายจริงถูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนาะเรามี เราบริษัทเรามีการถือหุ้นด้วยประเทศชาติอยู่ส่วนหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่พวกนี้มันจะต้องมีแบบหลักฐานชัดเจนทั้งหมดอ่ะ
อ่า โอเคอันนี้เคลียร์นะครับเป็นเรื่องเล็กๆง่ายๆเหมือนเดิมแต่ผมว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้
จำเป็นต้องรู้แต่ว่าทุกอย่างมันก็กลับไปที่
อืม
concept เดิมคือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในบริษัทต้องมี support
อ่า
เออต้องมีจริงมีเอกสาร support
อ่า
ใช่
จะมาลอยๆจะมาซื้อ3ติด1ไม่ได้
เออนั่นเป็นเหตุผลที่แบบบัญชีเขาซีเรียสกับเรามากๆเลย
อืม
บางทีแบบเอกสารไม่มีไม่ลงนะอันนี้ไม่ได้นะเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละฮะ
อืมอืม อืมโอเคครับ
อืม
อ่ะนี่คือเรื่องราวของพวกค่าเสื่อมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ
ครับผม
asset ต่างๆของออฟฟิศนะครับทุกคนถ้าวันนี้คุณซื้ออะไรเข้ามาออฟฟิศก็ลองเช็คดูว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยคุณจัดการมันเรียบร้อยแล้วหรือยังนะแล้วก็มีเอกสารทุกอย่างครบถ้วนแล้วหรือยังนะครับผมส่วน
อืมอืม ครับ
EP หน้าภาษีช่างสงสัยจะเป็นเรื่องอะไร
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคลิปของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม
ได้ครับ สวัสดีครับ